ช่วงที่2ของสภาความคิดวันนี้ผม ชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ เรื่องที่จะสนทนาในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภาคประชาชน ไปรอเพื่อยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ในวันประชุมครม.สัญจรที่ หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ คำที่สื่อหลายสื่อได้พูดถึงก็คือว่า เจอควายเจอได้ คนแท้ๆทำไมไม่มาเจอ คนที่พูดประโยคนี้และเป็นคนหนึ่งที่ได้เจรจากับรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรม ก็คือคุณเรียงสีแก้ว ผู้ประสานงานสภาประชาชนภาคใต้ ผมเรียนเชิญมาสนทนาให้กับท่านผู้ฟังในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณเรียงครับ
สวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ช่วยพูดถึงที่มาความคิดในการที่จะไป ที่ประชุมครม.สัญจรวันนั้นจากภาคประชาชนที่ได้คุยกันก่อนด้วยครับคุณเรียงครับ
ครับผมคิดว่าเอาเข้าจริงๆแล้วในการประชุมครม.สัญจรครั้งนี้นะครับ
ฮะ
เราไม่ได้อยู่ๆก็คือจะไปรวมตัวเลยโดยไม่ได้บอกกล่าวหรือสื่อสารสาธารณะอันใดออกไปนะครับผมคิดว่าตั้งแต่วันที่
ฮะ
16 เนี่ยครั้งแรกเลยก็จะมีการแถลงข่าวว่าจะมีพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยนะครับจากความเดือดร้อนและความห่วงกังวลในต่อโครงการรัฐบาลของรัฐเนี่ยสัก 7-8 กลุ่มมีความประสงค์จะยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ฮะ
และต่อมาในวันที่ 17 นะครับพี่น้องทุก ทั้ง 8 กลุ่มเนี่ยนะครับ 8 เรื่อง 8 ประเด็นเนี่ยก็ได้จัดเวทีเสวนาว่าด้วยเรื่องใหญ่ที่พี่น้องทั่วภาคใต้มีความกังวลมากก็คือเรื่องของร่างกฎหมายระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่า
ครับ
SEC นะครับซึ่งก็ได้สื่อสารออกไปผ่านสื่อสาธารณะสื่อออนไลน์สื่อหลักในหลายช่องทางซึ่งด้วยความหวังว่านะครับ ในวันที่ 18 นะครับในการประชุมครม.สัญจรครั้งนี้เนี่ยพี่น้องที่มีความห่วงกังวลต่อกฎหมายดังกล่าวและมีความเดือดร้อนใน 8 ประเด็นหลักของภาคใต้ตอนนี้นะครับหมายถึงตอนนี้จะได้เจอนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าอะไรครับ
ทำไมจึงคิดว่าการเจอนายกจะมีประโยชน์มากกว่าการยื่นหนังสือ ผ่านคนอื่นไปล่ะครับ
คือต้องยอมรับว่าไม่ว่ากรณีประเด็นประมงก็แล้วแต่ประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ประเด็นเรื่องของ กลุ่มชนะนิคมอุตสาหกรรมชนะเรื่องของความเดือดร้อน
ฮะ
จากพี่น้องชายแดนใต้แล้วก็โครงการแลนบริดจ์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆกลุ่มเนี่ยได้ยื่นหนังสือผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพยายามส่งสารส่งข้อมูลไปแล้วหลายๆครบทุกช่องทางแล้วคุณชาญวิทย์ครับแต่ปรากฏว่าทุกเรื่องกลับไม่ได้รับการตอบสนองการดูแลและแก้ไขจากรัฐบาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับทางเครือข่ายสภาประชาชนภาคใต้นะครับแล้วก็กปปชใต้ก็ได้รับการจริงๆได้รับการไหว้วานจากพี่น้องนะครับว่าให้ช่วย
อ๋อฮะฮะ ครับ ฮะฮะ
ไปเตรียมการช่วยประสานงานช่วย ชี้แจงให้หน่อยนะครับเพื่อเขาต้องการที่อยากจะยื่นกับนายกจริงๆอยากให้นายกรู้เพราะว่าหลายกลุ่มเชื่อว่านายกไม่รู้ข้อเท็จจริงครับ
ฮะ เรื่องสำคัญสำคัญเล่าให้ท่านฟังโดยสรุปย่อให้เข้าใจได้หน่อยว่า มันเป็นปัญหายังไงครับ
ครับ ทั้งหมดวันนั้นที่มาร่วม300คนเนี่ยมาจาก8กลุ่มประเด็นที่สำคัญด้วยกันนะครับประเด็นใหญ่เลยคือระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้
ครับ
ADC กลุ่ม4 จังหวัดภาคใต้ตอนบนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการแลนบริดจ์ชุมพรระนองนะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มพี่น้องจากจนะรักถิ่นที่อยู่ระหว่างการศึกษา
ฮะ
SEA ซึ่งมีแนวโน้มว่าผลการศึกษาจะไม่เป็นผลดีกับพี่น้องชาวบ้าน นะครับ
ฮะ
กลุ่มที่4ก็คือกลุ่มที่คัดค้านคาสิโนหรือ Entertainment Complex นะครับ
ฮะ
ที่ไม่เห็นด้วยอย่างแรงในการที่จะตั้งคาสิโนในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มที่5คือกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ชาวเลและมานินะครับที่มาจากฝั่งอันดามันแล้วก็อยู่ที่ เทือกเขาบรรทัดพัทลุงสตูลตรังแถวนั้นนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มพี่น้องสันติภาพชายแดนใต้นะครับที่อยากจะเสนอทางออกของกระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องความรุนแรงในชายแดนใต้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มพี่น้องประมงพื้นบ้านนะครับที่อยากส่งเสียงไปยังรัฐบาลว่าพรบประมงฉบับใหม่เนี่ยมันไม่ควรมีในมาตรา
ฮะ
69 ที่อนุญาตให้ใช้อวนตามุ้งล้อมจับในเวลากลางคืนและอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มผู้ที่คัดค้านเขื่อนลงปีนัง
ฮะ ฮะ
ที่ขวางลำน้ำ ปัตตานีนะครับเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยที่มาทั้งหมด
ฮะ
จะเห็นได้ว่าอย่างนี้นะครับก็กลุ่มที่หนึ่งเลยคือมีข้อกังวลต่อนโยบายของรัฐ กลุ่มที่สองคือจะได้รับผลกระทบจากโครงการขนาดใหญ่ของรัฐและสามคือจะ
ฮะ
ความกังวลต่อด้านความเสื่อมโทรมสูญเสียทรัพยากรจากแนวนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ครับพี่
ฮะ ฮะฮะ รายละเอียดอย่างที่ว่านี้พอรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมมารับแล้วเป็นยังไง
เรา ต้องเรียนตามตรงว่าครั้งแรกเนี่ยเราผิดหวังครั้งที่หนึ่งก็คือว่านายกไม่ยอมมาพบ พี่น้องก่อนอันนี้เป็นความผิดหวังครั้งที่หนึ่งและเมื่อรองนายกมานะครับและเมื่อเราได้ให้พี่น้องเครือข่ายทุกประเด็นยื่นหนังสือไปแล้วและเรายื่นข้อเสนอหลักก็คือว่าให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างภาครัฐและเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาหาทางออกและร่วมกันกำหนดการพัฒนาที่เหมาะสมสอดคล้องกับภาคใต้
ฮะ ฮะ
แต่คำตอบที่ได้จากรองภูมิธรรมในวันนั้นก็คือว่า
ฮะ
พวกก็รัฐบาลก็คุยกันอยู่แล้วกับหลายกลุ่มพวกคุณเนี่ยมันดูเหมือนว่าไม่คุยกันเองและจะให้รัฐบาลทำยังไง
ฮะ
เหล่านี้เป็นต้นสอง
อืม
ประมาณว่าพวกคุณก็ไปตกลงกันเองก่อนนะ แล้วค่อยมาคุยกันทีหลังอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่ง
ฮะ
จะเห็นได้ว่ามุมมองของรองนายกภูมิธรรมในวันนั้นเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะลงมารับ แล้วนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหรืออะไรเลยแต่กลับมีคำเหมือนเสมือนว่าคำสวนกลับ
ฮะ
คำสอนกลับนะว่าไปคุยกันเองให้รู้เรื่องก่อนว่า
ฮะฮะ
พวกคุณจะเอายังไงกันแล้วค่อยมาคุยกับรัฐบาลเหล่านี้เป็นต้นอันนี้คือความผิดหวังครั้งที่สองครับคุณชาญวิทย์ครับ
ฮะฮะ บรรยากาศแบบนั้นเป็นยังไง
ผมจริงๆเนี่ย พื้นที่การชุมนุมเนี่ยมันอยู่ห่างจากหอประชุมของมอวันนั้นเนี่ยสัก300 เมตร และพื้นที่การชุมนุมคือหน้าบริเวณ
ฮะ
โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยของมอสงขลานครินทร์ซึ่งอย่างไรเสียเนี่ยเหตุผลที่ไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่ารถของขบวนนายกยังไงก็ต้องมาตรงนั้น
ฮะ ฮะ
ซึ่งแน่นอนมันร้อนมันลำบากแน่นอนครับที่มาก็ต้องยืนตากแดดกัน แต่ว่าพอเห็นขบวนผ่านไป ผมสังเกตสีหน้า สีตาหลายคนเนี่ยเป็นเปี่ยมไปด้วยความผิดหวัง สิ้นหวัง
ฮะ
ครับแล้วก็ บางส่วนก็มีอารมณ์แบบโมโหนิดหน่อย นะครับอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งภาพรวมก็คือ ผิดหวังกับนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรม
แล้วเรื่องเจอควายนี่มายังไง
ครับผม คือเรา วันที่17เนี่ยเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ไปปฏิบัติราชการที่พัทลุงก่อนแล้วก็มีภาพทางสื่อมวลชนนะภาพที่
ฮะ
ไปป้อนหญ้าให้ควายมีความสุขดูร่าเริงสดใสเหล่านี้เป็นต้นเราเห็นภาพนี้มาก่อนแล้วในวันที่ 17แล้วก็ต่อมากลุ่มที่2ที่นายกไปพบก็คือเป็นภาคเอกชนที่แต่ต้องเอ่ยนามได้ครับเพราะเป็นข่าวแล้วคือไทยยูเนียนซึ่งเป็นบริษัทมหาชนขนาดใหญ่
ฮะ
เหล่านี้เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรเหล่านี้ครับไปเจอควายได้ไปเจอนักธุรกิจภาคเอกชนได้คุยกับ ข้าราชการ ทุกส่วนทุกหน่วยงานเลยนะครับแต่ส่วนเดียวที่ไม่ยอมมาพูดคุยด้วยคือ ผู้ที่เป็นเจ้าของแผ่นดินใต้คือประชาชนที่เดือดร้อน มันเป็นอารมณ์ในขณะนั้นเนี่ยผมเองทำหน้าที่ในการเป็นผู้ดำเนินรายการเชื่อมระหว่าง
ฮะ
ให้แต่ละกลุ่มได้มานำเสนอความเห็นมันเป็นอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยต้องแต่จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะบูลลี่ไม่ว่าคนหรือควายนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัย เข้าใจผิดไปแต่ว่าณนาทีนั้นมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความน้อยเนื้อต่ำใจ
ฮะ
ในความที่เป็นคนใต้แล้วเห็นภาพนายกมีความสุขมากกับการไป ป้อนหญ้าควาย แล้วนี่ มันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากแล้วก็มีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่มีจิตสำนึกที่ดีที่หวงแหนทรัพยากร เหล่านี้มารอพบเนี่ยมันไม่ได้นะครับก็เลย กลั่นออกมาเป็นคำพูดนั้นไปแต่ว่าจริงๆมันเป็นอารมณ์ของความน้อยเนื้อต่ำใจมากกว่า
อ่า
ครับพี่
อ่าฮะ อยากให้ คุณเรียงได้สะท้อนให้ท่านฟังได้เข้าใจร่วมกันว่า ลักษณะการทำงานของภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็น NGO นักพัฒนาเอกชนหรือว่าชาวบ้าน ที่อยากจะร้องเรียนเรื่องต่างๆนี้มันเป็นยังไงนะครับคุณเรียงครับการทำงานร่วมกันเนี่ย
ครับก็คือ แน่นอนว่าในฐานะองค์กรภาคองค์กรพัฒนาเอกชนอย่างกป.เนี่ยมีหน้าที่หลักหนึ่งก็คือว่า ประสานงานนะครับระหว่างองค์กรสมาชิกและก็องค์กรเครือข่ายต่างๆเพื่อ
อ่า
ออกแบบในการสนับสนุนงานนะครับของแต่ละกลุ่มทางนั้นเนี่ยอย่างเช่นครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็รับในการที่จะจัดการเรื่องการจัดกิจกรรมไม่ว่าการเสวนาแถลงข่าวแล้วก็จัดการชุมนุมวันนั้นก็เรียกว่าชุมนุมเราก็ได้ขอการชุมนุมให้เพื่อให้พี่น้องกลุ่มต่างๆที่ในพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับก็ได้มีโอกาสที่จะมานำเสนอประเด็นเรื่องราวความทุกข์ข้อเรียกร้องของตนเอง
อ่า
เราก็มีหน้าที่ที่จะจัดพื้นที่ให้เกิดการส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือเป็นรูปแบบการทำงานโดย
อ่า
สภาประชาชนภาคใต้ก็ดีหรือกลุ่มก้อนต่างๆเนี่ย ก็มาร่วมกันแล้วก็วันนั้นเนี่ยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคนมาร่วม300เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ต้องยอมรับอย่างนี้ผมเชื่อคำคอรหาหนึ่งใครจ้างมาอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับที่เขารวมกันมาเองนะครับพระโต๊ะกับตนอก็รวมตังกันคนละนิดละหน่อยก็เช่าเหมารถบัสกันมากินกันมาระหว่างทางอะไรเหล่านี้
อืม อ่า
ผมแค่นี้คือสิ่งที่เราพยายามทำก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้คนเสียงของคนตัวเล็กตัวน้อยคนยากคนลำบากได้มีพื้นที่ได้มีสถานะ สื่อมวลชนได้กระจายข่าวให้สังคมได้รับรู้และเข้าใจอย่างกลุ่มชาติพันธุ์ครับพี่ชาวเลมันนิโอดังอัสลีเนี่ย เขาเป็นคนกลุ่มเปราะบางมากแล้วก็กฎหมายล่าสุดก็ไม่มีทีท่าว่าจะคุ้มครองวิถีชีวิตพวกเขาเขาจะกลายเป็นผู้ที่กระทำผิดเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าในอีกไม่นานนี้เหล่านี้เป็นต้น
อ่า อ่า
นี่คือ หลักๆก็คือให้เสียงของผู้ทุกข์ยากคนกลุ่มเปราะบางคนตัวเล็กคนตัวน้อยได้มีสถานะทางสังคมนี่คือการทำงานของกป.สภาประชาชนภาคใต้ครับพี่
มองรัฐบาลตอนนี้ทำงานเป็นยังไง
ผมคิดว่าชัดอันชัดมากในรอบนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากที่สุดตอนนี้ก็คือ ภาคธุรกิจนะครับอย่างจะเห็นว่ามาที่
ฮะ
สงขลาเองก็ไปพบภาคธุรกิจขนาดใหญ่นะครับในขณะที่ มีบริษัทของคนในจังหวัดสงขลาที่ทำเรื่องของการแปรรูปส่งออกปลาอยู่เหมือนกันเนี่ยอีก 2-3 รายเนี่ย ก็ไม่ได้รับการ ไปเยี่ยมเยียนหรือว่าจะสนับสนุนอะไรอันนี้ประเด็นที่หนึ่งด้วยเขามองเศรษฐกิจในระดับมหภาคเป็นหลัก อันต่อมาก็คือว่า
ฮะ
อาจพย้อนดูได้ว่าในโครงการที่ 1,500 ล้านที่อนุมัติกรอบครั้งนี้ จะมีประโยชน์สัก ต่อชาวบ้านเท่าไหร่อันที่ผมเห็นอันหนึ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือโรงพยาบาลที่มหาวิทยาลัยทักษิณอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ฮะ
ต่อมาก็คือพัฒนาขุดลอกคลองทำกำแพง กันตลิ่งเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานทั้งสิ้น แล้วสรุปได้ว่าก็คือว่า ไอ้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วก็เรื่องของการ ยึดครองทรัพยากรทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไข แน่นอนครับถึงนาทีนี้ผมเชื่อและในอนาคตภายใต้อายุรัฐบาลชุดนี้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องของการ เอาทรัพยากรไปให้ นายทุนหรือทุนผูกขาดนะเรื่องของโครงการที่จะส่งผลต่อสิทธิชุมชนสิทธิมนุษยชน จะไม่ได้รับการแก้ไขและ เดินหน้าแน่นอนในรัฐบาลชุดนี้ครับ
แล้วคิดว่าน่าจะยังไงกันต่อดี
เรามีมติกันว่าในเมื่อ รองภูมิธรรมแนะนำมาอย่างนั้นว่าให้พวกคุณไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเราก็จะทำถือซะว่าผู้ใหญ่คนหนึ่ง ถึงที่เราจะเคารพหรือไม่ก็ตามนะครับแต่ว่าเอาละถ้าเขาว่ามาอย่างนั้นเราก็จะทำและภายใต้ใน90
ฮะ
วันนี้เราจะทำและเราจะนัดคุยทุกกลุ่มทุกส่วนในพื้นที่ภาคใต้ก่อน และจะชวนไปยังภูมิภาคอื่นๆอีก4ภูมิภาคด้วย นะครับ แล้วเมื่อเราคุยกันรู้เรื่องสรุปกันรู้เรื่องและเห็นตรงกันว่ามันควรจะมีกลไกระหว่างประชาชนทั้ง5ภูมิภาค และก็ร่วมกับรัฐเนี่ยโดยรัฐบาลนะครับความหมายคือรัฐบาลนะครับเพื่อ ตั้งกรรมการหรือคณะทำงานแก้ไขปัญหาและออกแบบการพัฒนาร่วมกัน ผมคิดว่าเมื่อเราได้ข้อสรุปว่าเราคุยรู้เรื่องแล้ว แกบอกว่า ไปคุยกันเองให้รู้เรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน นั่นหมายความว่าอีก90วันเราจะไปที่ทำเนียบรัฐบาล
ตั้งกรรมการจะแก้ปัญหาได้เหรอ
ผมไม่ได้มีความคาดหวังว่ากรรมการนี้จะเป็นเหมือนยาวิเศษนะครับที่ชาญวิทย์แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ควรจะหาจุดเริ่มสักจุดหนึ่ง
ฮะ
นะครับที่
ฮะ
มีเป็นสายตรงไม่ต้องเดินอ้อมเหมือนพรรคเพื่อไทยหมายถึงว่าเป็นสายตรงต่อขั้วตรงกันเนี่ยระหว่างรัฐบาลกับ เครือข่ายภาคประชาชนในแต่ละภูมิภาค
ฮะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องการออกแบบการพัฒนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ผลหรือเป็นดีหรือไม่แต่ว่าณนาทีนี้เรารู้สึกว่าถ้ามีพื้นที่การพูดคุยปัญหาบางเรื่องมันก็น่าจะจบได้และปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้าน มันจะได้ถูกแก้ไขบ้างอันนี้ก็เป็นจริงๆเป็นความหวังนะครับที่ชาญวิทย์ครับเป็นความหวังอยู่
ฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอนายกรัฐมนตรี ประเมินการเคลื่อนไหว เมื่อวันครม.สัญจรที่หาดใหญ่สงขลาวันนั้น ในมุมของภาคประชาชนคิดว่าเป็นยังไง
ผมคิดว่าสิ่งที่เราประสบความสำเร็จก็คือ ประเด็นของ คนที่อยู่ในภาคใต้ในวันนั้นคนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มเปราะบางและพี่น้องที่เดือดร้อนเนี่ยได้ถูกนำเสนอต่อสาธารณะ
ฮะ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีที่ทำให้
ฮะ
บางเรื่องอย่างเช่นเขื่อนกรงปีนังก็ถูกฉายแสงอะไรเนี้ย
ฮะฮะฮะ
ทำให้สังคมได้รับรู้กลุ่มโครงการแลนด์บริดจ์กฎหมาย SDC ที่หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้รับรู้ประเด็นที่สองก็คือว่า มัน ทำให้พี่น้องภาคประชาชนในวันนั้นเนี่ยได้มาเจอกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันและที่สำคัญคือจากนี้เขาจะจับมือ
ฮะ
แล้วช่วยและสู้ไปด้วยกันอันนี้ผมเชื่อเป็นเรื่องที่เราเป็นองค์กรกลางเนี่ยในฐานะองค์กรประสานงานเนี่ยมีความชื่นใจมีความดีใจแต่ว่านั่นแหละครับไปหักลบกลบหนี้กับความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะไม่ได้กำไรมากนัก <laughs> นะครับ
คนใต้นี่ในมุมมองคนใต้เอง เป็นยังไงความเด่นของคนใต้แล้วก็สิ่งที่หวังกับการแก้ไขปัญหาเนี่ยครับคุณเรียงครับ
ผมเชื่อโดยลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของคนใต้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถือพรรคถือพวกเขาเรียกอย่างนี้นะครับที่
ฮะ
คำใต้หมายถึงว่า ถ้าหากรักใครแล้วมันก็คือรัก และจะช่วยจะอุ้มจะชูจะอะไรอันเนี้ยจนบางทีก็ อาจจะถึงแม้ว่าสมมติผมเนี่ย ผมไปเจอเพื่อนผมถูกต่อยอยู่เนี่ยผมจะไม่ต้องถามอะไรคือผิดอะไรคือถูกผมต้องช่วยเพื่อนก่อนอันนี้ลักษณะคนใต้
อืม
อันที่สองที่สำคัญของลักษณะที่สองคนใต้คือ ไม่ชอบ การเขาเรียกอะไรอ่ะ มันตบัดมันไม่เป็นไปตามคำพูดอ่ะคนใต้ถือคำพูดอะไรเหล่านี้นะ
อืม
รักคนที่พูดจริงทำจริงอะไรเหล่านี้ รักเวลารักแล้วให้ใจเลยแต่กว่าจะรักคนใครสักคนเนี่ยคนใต้มันจะใช้เวลาหน่อยอะไรเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้แต่ว่าด้วยท่าทางด้วยการกระทำของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยอย่าเรียกว่าไม่รักเลยไม่ได้ใจตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำไปโดยพฤติกรรมที่ทำออกมาในวันนั้นเนี่ย
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ฮะ
ระหว่างรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะก็ยังจะต้องยังคงมีช่องว่างกับพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้เพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางการเมืองผมคิดว่าคงยังยากถ้าจะกวาด200เสียง250เสียงในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นไปไม่ได้
มีอะไรที่คุณเรียงอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังในช่วงท้ายนี้ด้วยบ้างไหมครับ
อย่างจริงๆอยากขออภัยถ้าเกิดคำพูดที่พูดไปเรื่องของพบควายพบได้พบคนไม่ได้แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนติงมาว่าไปบูลลี่ไปกดขี่ไปอะไรอย่างนี้ ด้อยราคาอะไรเดี๋ยวอันนี้ไม่ครับก็ต้องขออภัยกันแต่ว่า มันเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจที่คนที่เป็นเจ้าบ้าน <laughs> อะไรเงี้ยนะมีแขกมาเยี่ยมมาเยียนแต่ว่า ก็ไปพบได้ทุกส่วนเลยแต่ว่าไม่พบ คนที่เป็นเจ้าของบ้านอันนี้ก็เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจแต่ว่าอย่างนี้นะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยปัญหาไม่ว่าปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิชุมชนละเมิดสิทธิมนุษยชนการ ยึดครองทรัพยากรเพื่อให้กับภาคเอกชนหรือว่าการไปส่งเสริมให้เกิดทุนผูกขาดไม่ว่าเรื่องพลังงานเรื่องทะเลเรื่อง โครงการเมกะโปรเจกต์อะไรต่างๆ ภายใต้รัฐบาลชุดนี้นะครับผมคิดว่าจะยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับและนั่นหมายถึงว่า ความเดือดร้อนจะไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นผมคิดว่า พี่น้องทุกภาคเนี่ยควรจะต้องหารือกันจับมือกันนะครับและทำยังไงก็ได้ให้ปัญหาของคนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มเดือดร้อนเนี่ยได้รับการแก้ไขบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณเรียงครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเรียงสีแก้วผู้ประสานงานสภาประชาชนภาคใต้ เจอควายเจอได้เราคนแท้ๆทำไมไม่มาเจอ ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าว ช่วงนี้สภาความคิด ผม ชาญวิทย์ อลามฤทธิ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ